สวัดีจ้าแม่ยิ้งมาแล้วค่ะอันนี้มากินสว <duh. S 3> ัสดีค่ะวันนี้มากินอาหารกะเปิดไฟได้ไหมได้ได้เปิดไฟพี่เลียงเปิดไฟให้หน่อยพี่เลียงเปิดไฟให้หน่อยเปิดนั่นแม่ยิงไม่เห็นอะไรจ้ชายน้อ วันนี้นมากิน,นกกกกข้าวด้สวยบ้านน้องจ้ะมาเด้ออร่อยจ้ะไม่ยึด <c oughs> กรนต่อยไหม น้องสาวอยู่นี่จ้ะสวัสดีค่ะไ <c oughs> ม่นนี้มีขากล้องตั้งนะคะขอโทษขอไปละได้เด้ดอหนูไม่นั่งตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวมันแ่เดี๋ยมันมืนดออเอาแค่น,นคี้ก็แล้วว่าเอาไปกันแค่นี้ ผักเป็นกระมังจ um like um, ้ะเนี่ยแต่เอายากเอาปอะเดี๋ยวมันทั้งยวงโอ้ยเดี๋ยวจดนามมันก่อน But here it's like even with that, they're doing their thing, right? So like we stay out of it. So obviously you've got permanent blood. Yeah, exactly. But you know, one of the things it's funny you said one of the things they said like how do you deal with it? Like I wasn't involved in the foundation but they were saying that um, we should do every cab. กินตำตําต้องกินกับมือด้วยจ้ามึงจะแสบเนาะจังสันบ๊อกบ๊อกฮอดด้วยดูเส้นขนมจีนเขาเดี๋ยวอู้ยยาวหนุ่มอันนี้อร่อยมาก ยิงคำใหญ่ๆจ้ะมีอะไรมากอ่ะเราไม่ได้บอกเรื่อนจะจบอะแล้วอาหารหลักของเราเมี่ยงเมี่ยงหมูจ้ะ ต้มตำเนื้อหมูแล้วก็ส้มตำไทยบ้านเออส้มตำบ้านเรานี่แหละอร่อยแบบนะครมิสเตรเซลล์นแต่งเองทัสงหม นี้แล้วก็เห็นก็เห็นก็เห็นแม่หญิงทำวิดีโอก็ไม่กล้าอยู่กันอร่อยจ้าอ๋อหืมทำเยอะมาก